สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับช่องสาวสาละวันคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้สิมาเก็บผักมะแงะไปใส่แกงหน่อไม้ นี่ผักมะแงะของเรา ว้าว เดี๋ยวก็สิลกเอา ต้นน้อยๆทั้งลุ่มนะมันงามกัน เอาต้นเดียวก็พอเนาะ เอาบองที่มันหนาๆ ซกเข้าไป นี่ ต้นงามงาม ว่าเอาอีก ใส่หลายๆแซ่บหอม กินแต่ผักนี้นี่แหละ เก็บเอาต้นใบหลุมหั้นนะแบบ นี่ งาม งามบ่ทุกคน เดี๋ยวไปอั่นปอกหน่อไม้แล้วก็ทุบต้มเลยเนาะ เก็บไปใส่ ก่อนเราสิไปแกงหน่อไม้เราก็สิมาตำข้าวเบื่อกันเนาะข้าวเบื่อก็ถ้ามักข้นๆก็ใส่หลายๆเนาะนี่ข้อยมักข้นๆแบบน้ำเหนียวๆหน่อยๆหนึ่งเนาะถ้าบ่มักข้นๆก็บ่ต้องใส่หลายเนาะแล้วก็อันนี้หอมแดงใส่ไปห้าหัวแบบผ่าครึ่งแล้วตอนแรกหัวใหญ่เนาะแล้วก็บักพริกใส่ลงไปใส่บักพริกเนาะแล้วแต่มักเนาะถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายถ้าบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยหนึ่งเนาะแต่ข้อยแบบว่าไปพอดีพอดีนะแล้วก็ใส่เกลือเนาะบ่ให้มันกระเด็นตำบัดนี้โอเคเนาะแล้วข้าวเบื่อเราก็แหลกเรียบร้อยเนาะเราก็ใส่น้ำยะนางลงไปเลยน้ำยะนางเราบ่ได้ยีเองเนาะซื้อมาเป็นถุงแบบที่เขายีมาเรียบร้อยนะใส่ลงไปแหละคนให้ข้าวเบื่อมันละลายแล้วค่อยเทลงหม้อเนาะเราก็เตรียมหม้อเรียบร้อยเนาะแล้วก็บักอึเราใส่พร้อมกันเลยก่อนเราสิแกงเนาะเพราะว่ามันยากเปื่อยเราก็เทน้ำข้าวเบื่อลงเลย นี่ เฮาก็เอาไป ไปข้างหม้อเนาะบัดนี้เนาะ ไปแกงนำกันเลยบัดนี้ โอเคเนาะ เฮาก็มาข้างหม้อได้เลยนี่ เฮาเตรียมดังไฟเตาเนาะ เฮามาแกงใส่เตา มันสิหอมเนาะ แล้วก็คนน้ำข้าวเบือให้มันเข้ากันเนาะ เพราะว่า มันสิติดก้นหม้อถ้ามันบ่ละลายก่อน มันสิจับโตเป็นก้อนเนาะ เราก็ต้องคนมันเข้ากันกับน้ำยะนาง ของเรา อันนี้แซ่บแน่นอนเนาะ แกงหน่อไม้เราก็ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้องเนาะ หน่อไม้สร้างไผ่ยังบ่มีเนาะ เดี๋ยวฝนตกอีกรอบหน้าน่าสิมี สิเอาแล้วสิแกงหน่อไม้สร้างไผ่ อันนี้สิเป็นลูกโดดเนาะ ลูกโดดก็เปื่อยแล้ว เพราะต้มตอน ตอนต้มหน่อไม้นะ เดี๋ยวรอ รอมันผดร้อนๆแล้วก็สิมาปรุงให้เบิ่งเนาะ ปิดฝาหม้อไว้ก่อน รอมันผดแห้งๆก่อน หม้อของเราก็ผดแล้วเนาะนี่ บัดนี้เราก็สิมาปรุง เราก็เอาน้ำปลาแดกลงก่อนเนาะ อันนี้กองปลาแดก น้ำปลาแดกประมาณครึ่งถ้วยน้อยเนาะ ใส่ลงไป ให้ตู้ปลาแดกมันละลายน้ำร้อนเนาะจัง นี่ ปลาแดกมันละลายไว้เนาะ ปลาแดกปลาซิวกับปลาแดกปลากระดีเนาะ หรือว่า บ้านเราเอิ้นปลาหยังเนาะ ปลา ปลากระเดิดบ้านเราเอิ้นเนาะ มันละลายไว้นะตัวน้อย ปลาแดกของเราก็ละลายเบิดแล้วเนาะ เหลือแต่กระดูก เดี๋ยวเอากระดูกมันทิ้ม อันนี้แป้งนัวเนาะ ใส่ลงไป แป้งนัว เกลือเนาะ ใส่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าใส่ตอนตำแล้ว ปลาแดกก็ออกเค็มๆเลยเนาะ ปลาแดก เดี๋ยวใส่หลายเค็มโพด นี่ก็สิเป็นน้ำตาลเนาะ ใส่ไปน้อยหนึ่ง แก้อันร้อนในเนาะ ผดแห้ง เฮาหลังจากนั้นเฮาปรุงแล้ว เฮาก็เอาลงเห็ดเนาะ มักพริก มักพริกล้อยันมันเปื่อยโพดก็เลยเอาออกมาก่อน ใส่เห็ด อันนี้เห็ดเข็มแล้วก็ เห็ดอันหูหนูเนาะ ใส่ ส่วนผักขะแยงกับผักมะแงะเอาไว้ใส่ตอนน้ำหลังเนาะ แล้วก็ใส่ ใส่เห็ดแล้วก็คนเนาะ หมึกอึสุกกับ ปรุงได้เลยเนาะ เพราะว่าหมึกอึมันเริ่มเปื่อยแล้วอะ เราก็ปิดฝาได้เลยเนาะ เอ้ย ปิด ปรุงหม้อ <laughs> ปรุงหม้อไปกินได้เลยเนาะ ต่อเพราะว่าตอนนี้หม้อร้อนแรงมันสุกไวเด้ มะอึก็เริ่มเปื่อยแล้ว แกงสุดนี้บ่ได้ใส่หมักบวบเนาะเพราะว่า ใส่บะอื้อแล้วหมักบวบเนาะถ้าใส่บักบวบนี่มันสิเต็มหม้อโพดนะ ก็เลยบ่ได้ซื้อหมักบวบมาใส่เรามีบะอื้อแล้ว ใส่ส่ำนี้พอเนาะ เราก็สิมาชิมรสชาติเบิ่งว่ามันโอเคหรือยังเนาะถ้าบ่โอเคยังก็สิใส่เพิ่มเนาะ เราก็ชิมเบิ่ง อืม แซ่บแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง รสชาติมันสิออกเป็นนัวๆเค็มๆนิดๆเนาะ แล้วก็หวานๆออกหวานๆเพราะว่ามีเห็ดเข็มนำแล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง ความเผ็ดความนั่นก็พอดีเนาะ ความเหนียวของน้ำก็พอดีเนาะแบบบ่เหนียวเกินนะ ก็สิใส่แป้งนัวเพิ่มนิดนึงเนาะเพราะว่า โอ้ย ขออภัยน้ำลาย <laughs> เกือบตก ดีหับทัน ใส่แป้งนัวไปหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามันออกเค็มๆหั่นนะ ก็เลยใส่ไปเพิ่มหน่อยหนึ่งพอ ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวรอหมึกอื้อเปื่อยแล้วก็เอามาใส่ผักมะแงะแล้วก็ปรุงได้เลยเนาะ หม้อของเราก็พดแห้งแล้วเนาะสุกแล้วแกงหน่อไม้เราก็ หมึกอื้อก็เปื่อยเรียบร้อยเนาะ เราก็ใส่ผักขะแยงผักมะแงะลงไปเลยนี่ ผักมะแงะหอมหอมปลูกเองเนาะผักขะแยงผักขะแยงนาหอมขนาด ผักขะแยงหน่อยนะผักขะแยงใหม่หอมหอม ใส่เนาะ ล้นหม้อ <laughs> เห็นสำนีกินสองมื้อคุณก็สิเบิดเพราะว่า แกง แกงละลายเสียดายแต่ลูกหลานมาหาบ่ได้เนาะน้องก็มาหาบ่ได้เพราะว่า โควิดหั้นนะช่วงโควิดเจ๊บ่ให้เข้าบ้านแล้วก็ บ่ให้คนนอกเข้ามาโรงงานหั้นนะก็เลยบ่ได้ ชวนไผมากินเนาะ ถ้าเห็นคลิปนี้ไปกะ <laughs> น้ำลายไหลขออภัยน้ำลายๆเนาะ มาเอิ้นมา เอิ้นมากินนำบ่ได้เนาะก็เลยบ่ได้เอิ้นไผ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวอำลาพระจากไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปกินเนาะ ไปแล้วสบายดี ทางเบิ่งใกล้ๆก่อน ก่อนสิลา <laughs> โอ้ยเป็นตาแซ่บนัว